อืม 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 อือ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินครั้งแรกเพื่อนๆ หนูนากินไปแล้วหนูนานึกว่าเนื้ออะไรนะ เนื้อไก่ เนื้อจระเข้ โอ้มีเสียงเพลงวะทำไงดีวะ ปิดได้ไหมวะเขาจะด่ากู
ปิดบ้าเลยเปิด
มาเพื่อนๆลองซิมเบิงแต่ซิมไปแล้วแหละ ผัวเพิ่งมาบอกสามีเพิ่งมาบอกว่าเป็นเนื้อจระเข้ แต่อร่อยมาก ครั้งแรก ครั้งแรกเลย อืม
กินไปก่อนเลย
เอากินเลยนี่แหละเรานั่นแหละ
เก่งกล้ามมือ
อืม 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 หนูนาจะถ่ายสั้นๆนะเพื่อนๆเสียงเพลง อืม
ทีหลังก็จะไม่ทำละ
อร่อย ดูเร็วเขาปิดเพลงแล้วเขาปิดเสียงเพลงแล้ว บอไม่ได้ไปไหน อร่อยมาก เนื้อเข้ ครั้งแรก ตอนแรกหนูนานึกว่าเนื้อหมู เนื้อไก่อะ อืมมา มา แซ่บ อือหือ ขาพัก เวลาเวลารถวิ่งตัวเองอย่าไปเปิดกระจกแม่ เอ็มไอ้เค อร่อย อร่อยเลย ครั้งแรก แซ่บเสย ฮะ
ที่ไหนขายรถจับ
ก๋วยจับ พี่นาไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ว่าวใครวะใครวิ่งวะ <laughs> เกือบติดด้วยนะ
เพื่อเบสไปไหนกัน
ไป
คอกควาย
คอกควาย อืม
เรื่องแข่งสนุกเสียตังค์เพ
อืม
เซียนอย่างกับเซียนตัด
อยู่ดีไม่ได้ดีเนาะ <laughs> ไปเสียตังค์ทั้งนั้นนะวะ
ไก่ ทั้งลูก ทราบเพื่อนๆ
หวานมั้ง
อืมไม่หวานคนเมา ถ้าหวานนะกูติจริงสังเกตกูเด็ก แซ่บมาก ขาดพักเพื่อนๆเอ้ย พักหนูนาซื้อมาแล้วมันหมดไง ต้นหอมบางทีก็ไม่เหลือ
เหลืออยู่สองต้นสามต้นนึง
ทำไมไม่ออกมาบางทีตัวเองก็ชอบ
ใส่นี่ไปแล้ว
อ๋อ คลิปสั้นๆง่ายๆเด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงกันละ
ปิดแล้วโทรศัพท์เขาอยู่เนี่ย
หนูนาจิลาแล้วจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า